ประโยชน์ของการส่องกล้องลำไส้ใหญ่มีอะไรบ้าง ไปรับชมกันครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เนี่ยมาพบกับ Batmanrockmode รู้ทันปัญหาสุขภาพอีกครั้งนึงครับผม วันนี้ผมจะมาคุยถึงเรื่องว่าประโยชน์ของการส่องกล้องลำไส้ใหญ่มีอะไรบ้างนะครับ เอ่อ เราจะสงสัยกันว่าการส่องกล้องลำไส้ใหญ่คืออะไร อันนี้ผมจะพูดแบบคร่าวๆนะครับว่าการส่องกล้องลำไส้ใหญ่เนี่ยคือกระบวนการของการที่เราตรวจสอบตัวของลำไส้ใหญ่นะครับ ก็ตรวจสอบไปตั้งแต่รูทวารหนักไปจนถึงลำไส้ใหญ่ส่วนต้นนะครับ ก็คือตัวของถ้าภาษาอังกฤษเรียกว่าตัวของซีกัมนะครับ แล้วก็อาจจะมุดเข้าไปดูในส่วนของ ลำไส้เล็กส่วนปลายสุดนะครับ ซึ่งมาต่อกับลำไส้ใหญ่นะครับ การตรวจสอบตัวของลำไส้ใหญ่นี้เนี่ยมีประโยชน์ยังไงบ้างนะครับ อ๋อ ก่อน ก่อนจะพูดถึงประโยชน์เนี่ย ผมจะพูดถึงกระบวนการนะครับผม กระบวนการการส่องกล้องลำไส้ใหญ่เนี่ยจะทำในคนไข้ที่มีความสงสัยในเรื่องของว่าจะมีปัญหาของลำไส้นะครับ ซึ่งโดยมากเนี่ยเราก็กลัวในเรื่องของมะเร็งนะครับ ว่าจะมีมะเร็งหรือเปล่านะครับ หรือบางคนเนี่ยมาด้วยเรื่องของเลือดออกทางเดินอาหารส่วนล่างนะครับ ก็ต้องทำการตรวจสอบนะครับ ถ้ากรณีที่ตรวจสอบในส่วนกรณีที่ใช้อุปกรณ์ส่องในระยะ สั้นๆแถวรูทวารหนักแล้วเนี่ยไม่พบสาเหตุเนี่ยอาจจะต้องส่องกล้องขึ้นไปค่อนข้างไกลก็คือเป็นการส่องกล้องลำไส้ใหญ่นะครับ แล้วก็ในการส่องกล้องเนี่ยได้ทั้งการวินิจฉัยนะครับ และก็การรักษานะครับ ถ้ามีสาเหตุที่สามารถรักษาได้โดยการใช้กล้องก็จะทำการรักษาไปเลยนะครับ ซึ่งนี่ก็จะเป็นข้อดีข้อหนึ่งนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น เรียกว่าเป็นตัว สกรีนนิ่ง โรคของทางลำไส้ใหญ่ที่ดีณ ปัจจุบันที่ดีมากที่สุดนะครับ อ่า คราวนี้เนี่ยกระบวนการก็คือการทำเอา เอาตัวของกล้องเนี่ยซึ่งมีความยาวประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับ ก็จริงๆก็ไม่ได้ใส่ไปทั้งหมดนะครับ ก็ทำการส่องกล้องเข้าไปโดยคุณหมอจะทำการควบคุมตรงไอตัวหัวควบคุมให้มันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเพื่อเข้าไปยังลำไส้ส่วนที่ต้องการระหว่างทางก็จะทำการ อ่าสังเกตคร่าวๆก่อนนะครับ พอไปถึงส่วนปลายของลำไส้ใหญ่เนี่ยก็คือตัวของซีกัมเนี่ยก็จะทำการวิเคราะห์สังเกตดูอย่างละเอียดนะครับ แล้วก็จากนั้นเนี่ยก็ทำการถอยตัวของกล้องมา เรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะดูว่าใน ในกรณีที่ การถอยของกล้องเนี่ยจะเป็น ระยะเวลาเป็นช่วงเวลาที่หมอจะสามารถสังเกตว่ามีความผิดปกติอะไรได้มากที่สุดนะครับ อ่า ต่างจากตอนช่วงที่นำกล้องเข้าไปนะครับ ก็ในกระบวนการนี้ก็จะมีการที่ลดอาการปวด ได้หลายวิธีนะครับผม ส่วนมากก็จะทำให้สลึมสลือเคลิ้มๆนะครับ แต่ว่าในบางโรงพยาบาลหรือบางสถาบันก็จะทำให้ผู้ป่วยสลบไปเลย ก็มีนะครับผมก็ให้ยาที่ค่อนข้างแรงนะครับ ก็แล้วแต่ว่าบริบทแต่ละที่เป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็อยู่ที่ว่าความจำเป็นหรือความต้องการในระดับของการตรวจรักษาเป็นยังไงนะครับ คราวนี้ผมมาพูดถึงประโยชน์นะครับ อย่างที่พูดไปคร่าวๆตะกี้แล้วเนี่ยประโยชน์คือหลักๆเลยคือการตรวจวินิจฉัยนะครับ การตรวจวินิจฉัยเนี่ยก็เป็นการตรวจวินิจฉัย โรคที่ทางเดินอาหารส่วนล่างเกิดขึ้นนะครับ ก็ตั้งแต่ตัวของ ลำไส้ใหญ่ส่วนต้นเรียกว่าซีกัมนะครับ แล้วก็มาจนถึงปากรูทวารหนักนะครับ การวินิจฉัยนี้เนี่ยจะทำให้เราสามารถ นำไปสู่การรักษาได้นะครับ ซึ่งในการตรวจวินิจฉัยอื่นๆ ในปัจจุบันนี้ยังไม่ได้มีประสิทธิภาพเพียงพอนะครับ ซึ่งพบว่าวิธีนี้ดีที่สุดครับ หลักการอันที่สองประโยชน์ของอันที่สองคือการตรวจ แล้วก็รักษาไปด้วยนะครับ อย่างเช่นกรณีที่มีปัญหาเรื่องเลือดออกทางเดินอาหารส่วนล่างก็คือลำไส้ใหญ่นะครับ แล้วก็การเข้าไปเพื่อหยุดเลือดเนี่ยก็เป็นวิธีการที่ จะมีประสิทธิภาพนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยทั่วไปเลือดออกทางเดินอาหารส่วนล่างเนี่ยมักจะหยุดได้เองประมาณ แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ จะมีบางส่วนที่อาจจะต้อง ใช้กล้องส่องเข้าไปเพื่อทำการรักษานะครับผม ซึ่งการรักษาเนี่ยสมมุติว่าถ้ามีสาเหตุที่เป็นเส้นเลือดที่มีปัญหา เช่น เป็นเส้นเลือดที่ มีการผิดปกติ แล้วก็มีเลือดออกเนี่ยก็จะทำการหยุดเลือดนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นกรณีที่เป็นพวกก้อนเนื้อ เนื้องอก มะเร็งอะไรเนี่ยครับ ก็ไม่สามารถที่จะหยุดเลือดได้โดยวิธีการใช้กล้องซะส่วนมากนะครับผม เพราะว่ามันจะไม่ค่อยตอบสนองกับการรักษาประเภทนี้นะครับ และสาเหตุอันวิธี การรักษาอื่นๆก็อาจจะใช้การส่องกล้องเข้าไปเนี่ยเพื่อที่จะใส่ตัวของ อุปกรณ์เพื่อถ่างขยาย หากกรณีที่มีปัญหาเรื่องของลำไส้ใหญ่อุดตันจากการที่มีตัวเนื้องอก และทำให้มีอาการเรื่องของลำไส้ใหญ่อุดตันมีอ้วกอาเจียนนะครับ เพื่อต้องการที่จะ ไม่ผ่าตัดณตอนนั้นเพื่อ ไปผ่าตัดตอนหลังคือใส่อุปกรณ์ไปถ่างขยายทำให้อุจจาระสามารถออกมาได้นะครับ แล้วก็ไปผ่าตัดแบบผู้แบบเลือกผ่าตัดเตรียมผู้ป่วยให้พร้อมก่อนที่จะ ผ่าตัดจะได้มีประสิทธิภาพมากกว่านะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการ รักษา จากการใช้การส่องกล้อง ทวารหนักนะครับผมกล่องส่องส่องกล้องทวารหนักโดยการส่องกล้องลำไส้ใหญ่นะครับผม หลักๆก็คือมีการเพื่อการวินิจฉัยแล้วก็การรักษานะครับผม ถ้า ท่านผู้ชมมีคำถามอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการส่องกล้องลำไส้ใหญ่นะครับ หรือประโยชน์ของส่องกล้องลำไส้ใหญ่ หรือไม่แน่ใจในเรื่องของว่า กรณีนี้จะต้องส่องหรือเปล่า หรือไม่ต้องส่องนะครับ สามารถคอมเมนต์มาได้ด้านล่างเลยครับ ผมจะพยายามตอบคำถาม แล้วก็ ถ้าหากได้คำถามที่ดีก็จะนำเสนอข้อมูลที่ดี แล้วก็ข้อมูลที่เป็นคลิปที่เป็นประโยชน์ต่อไปในอนาคตนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ